หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามเอาเร็ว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 ปัดปัดกระดูกไปเลย แคมุน แคมุนโดนไปแล้ว
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเด็กจิ๋วจะมารีวิวของที่เด็กจิ๋วไม่ชอบมากค่ะคือแคมูนเนี่ยค่ะมีสินค้าใหม่มาอีกแล้วค่ะซึ่งเนี่ยแบบเด็กจิ๋วสั่งห้ามแคมูนไม่ให้เอามาแล้วนะคะแคมูนยังสั่งมาขายอีกค่ะ
เออจริงเหรอแคมุน
เพราะเกมนี้คือเกมที่เด็กจิ๋วกลัวมากค่ะนั่นคือเกม Pie Face นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเฮโรจะมาเล่นกับเรานะคะคืออันนี้นะคะมันก็จะเป็นแบบใหม่ค่ะคือแบบเป็น Pie Face Showdown ก็คือมันจะมียื่นไปสองหน้าพร้อมกันค่ะ
อ๋อ
ใครโดนอีกคนนึงก็หัวเราะ
แคมูนมาขายจริงเหรอคะ
จริงค่ะ เพราะว่า มีน้องๆถามถึงเยอะ ก็เลยเอามานิดหน่อยค่ะ เอามาไม่เยอะมาก
สองชิ้นนะครับ
ไม่ใช่
เล่นเป็นหนึ่งกล่องเลยหนึ่งกล่องเท่านั้นใครจะซื้อรีบซื้อเดี๋ยวนี้นะคะ
ไม่ใช่ อยากกล่องเดียวนะ
โทรสั่งตอนนี้เด็กจิ๋วมีลดราคาให้ไหมคะ
ไม่มี อ่ะระหว่างรอเฮโลเราเอาแกะมาโชว์กันก่อนว่าเป็นเล่นยังไง ยังไม่รู้เลยค่ะ
ถ้าเด็กจิ๋วกลัววิปครีมเปลี่ยนอย่างอื่นดีไหมคะ
เอาอะไรดีอะคะ
เอ ออย่างอื่นยิ่งกลัวเข้า
แยม
เหนียวอะค่ะ อ่ะ นี่นะคะ เป้าค่ะ เป้าที่รองหน้า เออ เครื่องประหาร
ติว
เครื่องประหารอย่างงี้ อ่า ใส่เลยค่ะลูก
ทำไมต้องมีสีสีตรงนี้ด้วยแคมูลคือ
อืม ไม่รู้สิว่าอาจจะเดี๋ยวเดี๋ยวอ่านกติกาก่อน อันนี้เด็กผู้ลูกเด็กผู้หญิง เดี๋ยวอย่าเพิ่งค่ะลูก อีกข้าง เดี๋ยวพัน ดูก่อนลูกว่าต่อยังไง
ต่อมั่วฮะ
อ๋อ มั่วไปหมดแล้วลูก อ่ะ โอเคค่ะ เราดูแลใส่ฝั่งนี้ถูกแล้วค่ะ คือที่ถูกต้องคือมือจะต้องงุ้มอย่างนี้ ไม่ใช่อย่างนี้นะคะ อย่างนี้เวลามันแปะหน้ามันจะได้ไม่กระเด้งมาโดนได้
อืม
แล้วก็เพราะว่าตัวล็อกอยู่ตรงนี้ วิธีเล่นก็คือเราก็ติดตั้งแบบนี้นะคะ เอาไม้เนี่ย เอามือเนี่ยเสียบเข้าไป เอาแผ่นหน้าหน้าเนี่ยของเด็กเนี่ยนะคะ เสียบลงไปตรงร่อง แล้วด้านหลังก็จะเสียบตรงแป้นที่รองคาง
อืม
อ่า แล้วก็ จะเห็นว่าตรงนี้มันจะมีสเกลเขียวเหลืองส้มแดงใช่ไหมคะ ก็คือจะต้องผัดกันกด
ไหนเด็กจิ๋วลองสิคะ
ไม่ใช่ผัดกันกด แข่งกันกดอ่ะหนึ่งอ่ะพิมพ์กดข้างนู้นรัวๆนะ เนี่ยแปลว่า
อ่ะแคมูลโดน
พิมพ์ชนะแม่โดนคือ ถ้ามันมี มีวิปครีมอยู่ตรงนี้ มันจะแปะโดนหน้าคนนี้เลย
เด็กจิ๋วดูเครียดนะคะเด็กจิ๋วฮะ
น้องพิมพ์อยากผู้หญิงหรือผู้ชายคะ อ๋อ มันเอียงอย่างนี้นี่ใส่ผิดทางนะคะ ต้องอย่างนี้อ่า
ผิดฝั่งผิดฝั่ง
ไม่น่าเมื่อกี้มันเกยกัน พร้อมยังเอาหน้าวางค่ะ
ซ้อมนะครับซ้อม
ซ้อมมานับหนึ่งถึงสามค่อยๆกระแทกนะ อืมตานับ
หนึ่งสองสาม เด็กจิ๋วโดนเด็กจิ๋วโดน เด็กจิ๋ว แคมูล
จริงเหรอ นี่ แบบ
ถ้ามีครีมอยู่แค่บนโดนไปแล้วนะคะ
แล้วนะ โอ้ ทำไมอ่ะแม่ก็ว่าแม่ถี่แล้วนะ
เด็กจิ๋วเขาเอาแบบสุดชีวิตเลยอ่ะ
จริงเหรอ
แคมูลลองครีมเลยอ่ะ
เอาเลยเหรอเอาเลยเอาเลย
มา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 
ใครจะบีบคะป้าเหรอ
จิ๋วบีบค่ะ
เดี๋ยวบีบไม่ออกค่ะแคมุนบีบค่ะ
ให้มาปะ
หมูมันจะหมดแล้วด้วยลูก อ่ะ เอาน้อยๆก่อนดีไหมคะ
พ่อค่ะ
โอเค
โอ้ยแค่นี้เหรอ
อืมพร้อมแล้วค่ะเอาเลย
พร้อมนะเดี๋ยวย่างย่างย่าง หนึ่งสองสามให้เริ่มครับ
เออหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามไปเร็ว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 ไปไปกระโดดไปเลย อย่ามือมา แกมุนโดนไปแล้ว แคมุนไม่กดนะแคมุน
โอ๊ย แล้ว กดแล้วมันตกใจแล้วแบบป้าบอกจิ๋วโดนไปแล้วแม่ก็รัวใหญ่เลยอะเอาใหม่ ล็อกยกต่อไป
ตาที่หนึ่งค่ะเด็กจิ๋วชนะเย
ยกที่หนึ่งพิมพ์ชนะ
้
หอมใช่ละค่ะ เข้าจมูก ไม่น่าหอมใช่นี่เอามาคราวนี้ไม่ยอมแล้วนะเตรียมตัวเถอะลูกจ๋า เดี๋ยว
หนึ่ง สองสาม เด็กจิ๋วโดนแล้ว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 
เอาหน้าเอาหน้าเข้าไปเดี๋ยวนี้
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไรจริง
แล้วมันมันก็ได้มาโดนของ
ๆใช่มันกระเด้งมีหน้าที่แม่เห็นเขาเล่นกันในคลิปก็กระเด้งหลุดปิวหมด
มันหลุดออกมาเลย
ถ้าอย่างนั้น
ไม่ใส่หน้าเลยก่อน
ไม่ใส่หน้าแล้วกันหน้ามันมีปัญหามาก
แต่เด็กจิ๋วเมื่อกี้หนูถอยหน้าหลบนี่ฮะเอาเอาใหม่เลย
ใช่เขาเสียว
เอาใหม่เลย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 
ห้ามมาหน้าหลบต้องล็อกไว้อย่างนี้ ใจจะต้องกล้าหาญ
กาหารกาคูณลูก
เฮ้ยหนูขนลุกแล้วอะตอนเนี้ย
อ่ะ คราวนี้นะคะเราแผ่นหน้าออกนะคะลูกนะคะเพราะว่ามันเป็นอุปสรรคพอสมควรเนี่ยเอาน้อยๆคราวนี้แม่มั่นใจว่า
พ่อค่ะ
อ่าคางนี่กติกาฮะคางห้ามยกจากแท่นนะฮะ
พิมพ์จะโดน อ่าถ้าเกิดว่าใครเอาอ่าเอาวิปครีมบีบใส่หน้าเลยตรงๆเลยดีไหมคะ
ยกออกโดน เออ เออ
อ่ามา
ดีค่ะหนึ่ง
มาสาม
นี่อย่างนี้เลยนะห้ามหมุนนะ
เออสองสาม เย้เด็กจิ๋วชนะ
ทำไมอ่ะคราวนี้แม่กดรัวยิกเลยอ่ะ
ไม่รู้อะเห็นเขาแบบแม่นมากหลับตาทุบๆๆเลย
จริงเหรอ จะต้องให้พิมพ์โดนให้ได้เลย
สนุกไหมแคมุน
นี่ สนุกเฮโลไม่มาสักทีอ่ะเราเล่นกันจะเสร็จอยู่แล้วค่ะ แหม คราวนี้ห้ามมาหน้าหลบเลยนะคะแม่สู้ตายค่ะ
หนึ่ง สองสาม พอเด็กเจียว เฮ้ย
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ แคมุน เฮ้ยเด็กจิ๋วเขาทุบแรงเหรอ
ไม่รู้แม่ก็ทุบงี้เลยนะแต่เขาทุบดัง
เดี๋ยวเจ็บมือแล้วว่า
เขาทุบแบบแรงมากเลย
มากอ่ะ แต่ว่าแม่ก็แบบว่าแบบยิกเลยนะแม่ก็กดติดนะแต่มันมันไม่มาไม่ไปทางนู้นเลยอ่ะ
โอ้
ทำไมอ่ะ
เด็กจิ๋วแชมป์ชนะเลิศเย้ต่อไปรอท้าชิงกับเฮโล
ท้าที่กับป๊าป๊าก่อน
เฮ้ยป๊าป๊าถ่าย
มาเลยแม่ถ่ายให้
ท้าชิงกับป๊าป๊าก่อน
ป๊าป๊าถ่าย
แม่ถ่ายให้
ป๊าป๊าท้าชิงกับป๊าป๊าค่ะ